พี่น้อง
พี่น้องความกว้างพี่น้องย่างสิสองชั่วโมงแล้วยังบ่ทันฮอด
จะได้มุมสูงให้เบิ่ง
นี่ก็งามพี่น้อง
บอนที่ลินมาย่าง
แคมทาง
แต่ว่าดอกงามคือเก่า
สองชั่วโมงแล้วยังบ่ทันฮอดรถ พี่น้องเอ้ยไกล นี่มันจะเป็นมุมสูง งามๆ สบายดีพี่น้อง มาพบพอกันคือเก่า เส้นเก่าเส้นเคย <coughs> กับสอง LinEmily Channel มื้อนี้สิพามาย่าง เบิ่งหนอง น้องมันจะไกลสุดพุ่นนะ พุ่นนะ เขาจะจะมาออกกำลังกาย มันอ่า อะไรเป็นกิโลหลายบ่ได้เด้อเดเจ็ด เจ็ดหลัก เจ็ดหลักครึ่งเลยเนาะ อ่า <laughs> อันนี้เขาจะแลน มันเขาจะแลนออกกำลังกาย พี่น้อง เก็บมัน เขาจะ ออกกำลังกาย แล้วก็จะออกมาหลายๆคน ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเนาะ ก็ออก อันนี้ เบิ่งจะได้คือกกแกมเนาะ แต่ว่า มันก็คือกกเหล้าบ้านเฮานะ พวกนี้คือขายกกสิงไข่ สิงไข่ตัวแต่มันเป็นกกเหล้า เอมิลี่กับชิมาแลนนี่
แหนะ แหนะ
ไปแลน ไปแลนเอมิลี่แลน <laughs>
เออ
เอมิลี่หน่อยกับสิแลน ก็จะแลนเป็นร้อยคนพี่น้องวันนี้ นั่นติ เอาไว้ติ เอาไว้ติ แค่พูด เออบ๊ายบาย อ่ะ เขาจะจะมาออกกำลังกายพี่น้อง ค่ะ เขาจะแลนนี่เป็นร้อยคนพี่น้อง ออกกำลังกายย่ามแดดแดด พี่น้อง มวนมวนเขาจะมาแลนเลย เขาจะจะแลนออมน้องเลย
หอบหนึ่งเจ็ดกิโลเมตรครึ่ง
นี่ เขาจะจะแลนไป
สองหอบสี่
มันจะหอบน้องไปเลยไปเลย นี่เขาจะจะแลนมาแต่พูด แต่พูดเราก็จะมาสอดนี่ สอดนี่มันก็จะใกล้พี่น้องมันจะก้อยสูดแสงตาลิ้นสุดท้ายเป็นบักเป็นบักให้เบิ่งเลย บอบอบอ เพิ่นพี่น้องเขาจะแล่น โอ้ ผู้กลับมาเบียก็กลับตอนนี้นะ เบื้องนี้จะเป็นฝากคนละฝากพี่น้อง นี่แคมทางมันก็จะมีความสวยงามแบบนี้แหละพี่น้องอ่าดอกไม้นี่จะเป็นบนพักผ่อนบนพักผ่อนนี่ก็จะเป็นทางเขาจะย่าง ก็จะมักย่างทางลม ธรรมศาสตร์เป็นสีๆอ้อมน้องก็จะมีอพาร์ตเมนต์เขา มันก็จะจะแล่นอ้อมน้องและน้องบักใหญ่เจ็ดกิโลเมตรพี่น้องเจ็ดกิโลครึ่งอืมบ่อนดีที่การมาย่างป่าพี่น้องย่างอ้อมน้องก็เบิ่งดอกหมอกดอกไม้พี่น้อง อันนี้ฮอดครึ่งหนึ่ง มันจะเป็นพูนอีกจะเสกนี่ก็งามพี่น้อง แคมทาง คือเก่า ความกว้างพี่น้องย่างสิสองชั่วโมงแล้วยังบ่ทันฮอดพี่น้อง จะได้มุมสูงให้เบิ่งบ่อนที่ลินมาย่างสองชั่วโมงแล้วยังบ่ทันฮอดรถพี่น้องเอ้ยไกล นี่มันจะเป็นมุมสูงงามๆพี่น้องงามๆแต่มันก็บ่ทันหลาย แต่ว่าดอกงามขนาด นี่พี่น้อง ความไกล นี่ย่างเป็นจะย่างอ้อมเพนี่อยู่สวนโพนเด่นเฮือนนั่นน่ะอ้อมพอดีสองชั่วโมงครึ่งย่างฮอดฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ลินเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย